ได้ดูเลยนะคะ ลำปาง
ร้อนจริงๆ
43ตาก 42 เชียงใหม่
ครับ
41 กาญจนบุรี 41 อุตรดิตถ์ 40 แต่เชื่อว่าในแง่แบบความรู้สึกต่อผิวอ่ะมันร้อนเกินนี้อีกเนาะใช่ค่ะ
อืม ครับ น่าจะมากกว่านั้นนะ
เพราะฉะนั้น
ไอ้เชี่ยแม่งร้อนชิบหาย
ไอ้เหี้ยไม่โคตรร้อนเลยสัตว์เอ้ย
แดดหัวควย
เย้แม่มันร้อนเกินไป
วันนี้แม่งร้อนชิบหายเลยเว้ยร้อน
Shit man
ร้อน
เหี้ยร้อนขนาดนี้กูทำเหี้ยอะไรได้เนี่ย
ดูกัญชาไหมเอาวะดูชาดีกว่า
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันโคตรร้อนแดดไม่ใช่เผา I don't wanna fight with sun ในเงาชอบตอนกลางคืนไม่ชอบตอนเช้า ประเทศกูมีแสงแดดนำเข้าไอ้เหี้ยมันโคตรร้อนแดดไม่ใช่เผา I don't wanna fight with sun ในเงาชอบตอนกลางคืนไม่ชอบตอนเช้า ประเทศกูมีแสงแดดนำเข้า
แต่มาลอนเดี๋ยวฉันนอนฟัง so hard ก็ได้ซอดไม่ใช่แค่ตอนอยู่แค่ในเพลงอยากจะลองเดี๋ยวมึงลองต้องกูทองไม่ต้องการลองไอ้สัสไอ้ cigarette ยังไม่พอกูไม่ท้อกูไม่ยอมทำเพลงกันมันก็เป็น business ไอ้หาให้น้องฉันลองเข้ามา test ก็ไปซ้อมก่อนก็จะนอนอยู่ในแมนได้พระอาทิตย์ that kill my vibe บอกให้กูเลิกเขา no กูไม่ยอมหรอกบอกเธอคนนั้นว่ากูไม่ชอบทำเพื่อเงินมันจะได้ทองคิดถึงคนนั้นที่เกือบได้รอบอกคนนั้นฉันให้กลับไปก่อนกูยังคงทำถึงแม้มันจะเกินใจรักไม่มีจริงเมื่อนานาประเทศไทย
ไอ้เหี้ยมันโคตรร้อนแดดไม่ใช่เผา I don't wanna fight with sun ในเงาชอบตอนกลางคืนไม่ชอบตอนเช้า ประเทศกูมีแสงแดดนำเข้าไอ้เหี้ยมันโคตรร้อนแดดไม่ใช่เผา I don't wanna fight with sun ในเงาชอบตอนกลางคืนไม่ชอบตอนเช้า ประเทศกูมีแสงแดดนำเข้า
I'm still 100%ต้อง stack และ trend ต้องกู heard and use เป็นแดดที่ประเทศไทยเขาพักร้อนมากมายแก้วเลียนทำให้กูเย็นถ้าไม่ใช่ไม่จีไม่ต้องมาทำดีเพราะกูรู้ว่า trying to fake me พอตกตอนกลางคืนนายก็ได้เนื้อกลิ่นมันช่วยความร้อน to be a faded ธรรมดา that shit my shit ธรรมชาติ that ไม่กันชอบกูจะ fly Highlight a bed บอกให้เอาเนื้อมานั่งเติมดูที่ข้อมือเซโกดึงเลือนชีเลยดาวคุณเริ่มจะเคิมดูที่ตาคุณเริ่มจะเยิ้ม
ไอ้เหี้ยร้อนจังวะ
ไอ้เหี้ยมันโคตรร้อนแดดไม่ใช่เผา I don't wanna fight with sun ในเงาชอบตอนกลางคืนไม่ชอบตอนเช้าประเทศกูมีแสงแดดนำเข้าไอ้เหี้ยมันโคตรร้อนแดดไม่ใช่เผา
แดดหัวควย
ไอ้เหี้ยไม่โคตรร้อนเลยสัตว์เอ้ย
I don't wanna fight with sun ในเงาชอบตอนกลางคืนไม่ชอบตอนเช้า ประเทศกูมีแสงแดดนำเข้า
ไอ้เหี้ยมันโคตรร้อนตีมันพองเห็นมึงร้อนให้พวกมึงสองยิงมึงแล้วก็นอนกูไม่ใช่พ้องแฟนไม่ได้งอนมึงไม่ต้องครอบครองเย็ดแม่นั่งฟังแต่เจโคอยากเมาแบบโลโซช่วงนี้กูอีโกอยากได้แลมโบเซตันโลโลกูจะไปโกโกเมียมึงโนโนตีกูจะดีโกเย็ดแม่มันร้อนเกินไปกูไม่ต้องพึ่งพาใครและตอนนี้เธอก็ไม่มีใจกูบอกแล้วว่ากูไม่เอาใครตอนที่พัทยาอยากจะกลับมาแล้วตอนที่เธอไปกูไม่จากลาความร้อนมันแรงเพราะกูแสบตาแต่ไม่เป็นไรกูแจกมา
อากาศไม่โคตรร้อนตอนนี้ไม่ได้นอนแต่กูยังดิบใครๆเขาก็มอง In the beat ตอนนี้กูโคตรร้อนกูบอกกับมึงมึงยังไม่พร้อม In my hood ถ้ามึงอยากเข้ามาลองถ้ามึงตามกูมึงรอไปก่อนกูกำลังเดินมึงรอไปก่อนอากาศแม่งโคตรร้อนจน กูเริ่มร้อนให้กูเวททูร้อนอากาศหนาวมันไม่มีจริงไอ้ร้อนพวกมึงบอกให้พอแต่กูไม่พอบอกให้ลบพอตอนนี้กูจะบอกพวกมึงรอแต่กูไม่รอประเทศกูโคตรร้อนมันทะเลทราย40 องศาอากาศหนาวมันไปไม่ได้
ไอ้เชี่ยแม่งร้อนชิบหาย
เงินทับกูแล้วก็แลกซอนมีที่พูดมานั้นเป็นเรื่องไม่จริงเธอทำให้ตัวกูดูไม่ดีกูไม่สนใจเพราะกูดูไม่จี Come with me แล้วก็ดิ่งไม่ลิ้นดูกัญชาเพราะกูมีหลายขีด40 องศาแต่กูยังชิล ได้ประเทศไทยมันจะทำให้กูตายถ้ามาตอนนี้กูว่ามึงมาซ้ายใช่ไหมเนียวดิบลองดูว่าเท่าไรไอ้มันโรลลิ่งกูจะทำมึงตาลายนี่กูทำเพลงกันทั่วประเทศไทยนี่แค่ฟรีสไตล์แต่จะทำมึงตาย แต่จะทำมึงตาย
40 องศา40 องศา40 องศา ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลย พวกมึงขี้โมมาพินอคคิโอไม่มีใครเห็นแต่กู feeling low พวกมึงบักดีมันก็สู้เดียวอยู่บิ๊กขโมยใจมันก็ฟูจิโกเพราะกูทำเพลงเพื่อเงินกูกำลัง be like bird feel like hurt เขาจะว่า